ง สนับสนุนโดย แมคค r อรี่ ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
ตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ หนึ่งหกเจ็ดสี่ นะคะ ขอคำแนะนำมุมมองอีกหนึ่งท่านนะคะ จากทางด้านของคุณธีรศักดิ์ธนวรากุลจากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส เอ็ม บี นะคะ ถึงกลยุทธ์การลงทุนของเซ็ตนะคะในช่วงวันนี้นะคะ
ฮัลโหลครับ
คุณธีรศักดิ์อยู่กับเราในสายแล้วนะคะ พี่รองสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ขอคำแนะนำนิดนึงนะคะ ปลายสัปดาห์แบบนี้นะคะ กับเซตที่กรอบ sideway นะคะ ก็ชูดตัวขึ้นมาต่อเนื่องแล้วสำหรับ SET Index ไทย แต่ว่าเหมือนจะแกว่งออกด้านข้างค่ะ มีกรอบบริเวณด้านบนด้านล่างยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ มาทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ที่เป็นไฮเดิมในรอบระยะประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ ของตัว Set Index แล้วก็มีภาพของการปรับฐานเนี่ย การย่อลงนะครับ ทดสอบแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ หรือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า นะครับ ที่เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันเนี่ยมองเป็นจุดของการเข้าซื้อนะครับ เนื่องจากแนวโน้มหลักของตัว Set Index เนี่ยยังมีโอกาสทะลุผ่านนะครับ แนวต้านที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า เพื่อขึ้นต่อ ไปทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เป็นเป้าหมายในการปรับตัวเพิ่มขึ้นสำหรับการฟื้นตัวนะครับ แล้วก็การปรับตัวเพิ่มขึ้นในรอบนี้ของตัว Set Index ครับผม
ค่ะ ส่วนตัวของเซ็ตห้าสิบนะคะ ทีเฟก ค่ะ กรอบเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับในตัวของ เอ่อ ที เอฟ อี ซี นะครับ เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งเก้า นะครับ ภาพของการปรับฐานในช่วงสั้นนะครับ จะมีแนวรับเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นะครับ เป็นแนวรับนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะของการย่อลองนะครับ เนื่องจากแนวโน้มหลักเนี่ยน่าจะมีโอกาสทะลุผ่านนะครับ แนวต้านที่ระดับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ระดับ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ โดยมีจุด stop loss นะครับ สำหรับการลองถ้าหลุด หนึ่งศูนย์เก้าห้า ครับผม
ค่ะ โดยปัจจัยที่ต้องจับตาควบคู่ประกอบกันล่ะคะ
ก็สำหรับในตัวของตลาดนะครับ คงเป็นในเรื่องของการทยอยประกาศงบนะครับ ของหุ้นในกลุ่มธนาคารนะครับ ที่ ตัวจะเป็นตัวผลักดันนะครับ ในเรื่องของการฟื้นตัวนะครับ ของหุ้นนะครับ ในตลาดหุ้นไทยนะครับ โดยที่ หุ้น หลายตัวนะครับ ในรอบนี้เนี่ยสำหรับกลุ่มธนาคารเนี่ยก็ออกมาถือว่าค่อนข้างดีกว่าที่ตลาดเนี่ยคาดการเอาไว้นะครับ ก็อาจจะทำให้ในตัวของการดีดกลับนะครับ ของตัวตลาดเนี่ยน่าจะยังมีความแข็งแกร่งอยู่ต่อเนื่องด้วยหุ้นในกลุ่ม สื่อสารนะครับ แล้วก็โรงกลั่นนะครับ ที่ได้ประโยชน์จากในเรื่องของตัวการฟื้นตัวของราคาน้ำมัน เพียงแต่ว่าความเสี่ยงนะครับ อาจจะต้องระวังในเรื่องของการ ขายนะครับทำกำไรหลังจากที่งบเนี่ยประกาศออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ครับผม
ค่ะ ก็เลยเป็นตัวพยุงเซ็ตนะคะ ส่วนภาพของหุ้นรายตัวล่ะคะ ดูเชิงเทคนิคแล้วเราจะสามารถที่จะเข้าไป trading หุ้นตัวไหนได้บ้างคะ
ก็สำหรับหุ้นที่มีเรียกว่าเทรนด์ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ทิศทางยังมีโอกาสทำกำไรได้นะครับเอาวันนี้เนี่ยเราค่อนข้างชอบในตัวของ อี เอ ครับผม
ค่ะ อี เอ ก็ราคาไต่ขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยนะคะ ห้าสิบสามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์หน้ากระดานขอกลยุทธ์ในเชิงเทคนิคหน่อยค่ะ
ครับการเบรกแนวต้านนะครับที่บริเวณ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับขึ้นมาได้เนี่ยทำให้แนวโน้มของตัว อี เอ นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับไปทดสอบแนวต้านที่ ห้าสิบหก นะครับแล้วก็โครงสร้างในภาพระยะยาวเนี่ยก็ยังแข็งแกร่งนะครับโดยมีแนวรับนะครับอยู่ที่ ห้าสิบสาม นะครับถ้าย่อลงมาก็เป็นจังหวะของการเข้าซื้อนะครับแล้วก็บริเวณ ห้าสิบสอง เนี่ยถ้าถอยลึกนะครับก็ยังสามารถเข้าซื้อได้นะครับถ้าไม่หลุดนะครับต่ำกว่าระดับ ห้าสิบเอ็ด ลงไปนะครับในตัวของ อี เอ เนี่ยยังแนะนำว่าเทรนด์หลักยังมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แล้วก็ในเรื่องของการเก็งกำไรในระยะสั้นเนี่ยก็ยังสามารถทำได้อยู่ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณรองธีรศักดิ์ธนวรากุลนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ไอ เอ็ม บี ค่ะ แนะนำหุ้นเด่นนะคะ เป็นตัวของ อี เอ นะคะ โดยมองว่า ห้าสิบสาม เข้าซื้อได้ มีโอกาสลุ้นไปต่อนะคะ แต่ถ้าถอยลึกลงมา ห้าสิบเอ็ด ท่านต้องตั้งจุดถอยนั่นเองนะคะ ก็เป็นหุ้นเด่นที่ทรงยังคงแข็งแรงอยู่นั่นเองนะคะ ก็คือหุ้นของ อี เอ ค่ะสำหรับท่านนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนนะคะ ที่สูงกว่าการลงทุนในหุ้นแม่โดยตรงนะคะ ท่านมีหนึ่งทางเลือกค่ะ ก็คือสามารถลงทุนใน ดี ดับเบิลยู ได้นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งค่ะ ที่จะสามารถเพิ่มผลตอบแทนที่สูงกว่าการลงทุนในหุ้นแม่นะคะ โดย ดี ดับเบิลยู ที่เกี่ยวข้องกับตัวหุ้น อี เอ นะคะ ก็คือหุ้นของ อี เอ สองแปด ซี หนึ่งเก้าศูนย์เก้า เอ นะคะ ซึ่งมีค่า Gearing อยู่ที่ สามจุดเก้า ค่ะ แล้วก็ Sensitivity นะคะ อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ โดยนักลงทุนนะคะ ที่มองหา ดี ดับเบิลยู ที่มีสภาพคล่องนะคะ แนะนำให้เลือกนะคะ ตัว ดี ดับเบิลยู สองแปด ค่ะ ท่านสามารถที่จะอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติม ดี ดับเบิลยู ได้นะคะ ทาง ไอ ดี ไลน์ แอท ไทย ดี ดับเบิลยู นะคะ ก็สแกน คิว อาร์ Code บริเวณมุมจอนี้เลยค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ก็คือสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดี ดับเบิลยู ดอท คอม ค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม